ใครจะหาไข่อีสเตอร์ที่กระต่ายอีสเตอร์ซ่อนไว้เจอนะ อลิส หนูน้อยหมวกแดง หรือซินเดอเรลล่า ไปกันเลย ทำได้ดีมากหนูน้อย อันนั้นซ่อนไว้อย่างดีเลย ตาดีมาก อลิส หนูน้อยเพิ่งเอาไข่ไปหมดเลย ว้าว ซินเดอเรลล่า เจอสองลูกทีเดียวเลย ซินเดอเรลล่าเอาไข่ตรงนี้ไปหมดเลยอ่ะ ดูนั่นสิ นั่นดูเหมือนไข่เลย มะนาวงั้นหรอ อลิส ดูสิ โอกาสมาถึงแล้ว หยิบเลย หนูน้อยกับซินเดอเรลล่าเป็นผู้ชนะ สาวๆ อลิสกำลังเศร้า เธอหาไข่ไม่เจอเลย พวกเธอกำลังวางแผนอะไรกันอยู่หรือเปล่า นั่นมันไข่อีสเตอร์ อลิส ไปเอามาเลย ดูสิ อีกอันหนึ่ง เข้าใจแล้ว พวกเธอเอาไข่ตัวเองไปซ่อนไว้ ตอนนี้ได้เวลากินไข่แล้ว เธอยังเก็บมะนาวไว้นี่ เธอน่ารักจังเลยบีส ดูเหมือนวูฟก็อยากถ่ายรูปกับพวกเขาด้วยนะ ฉันคิดว่าวันนี้บีสได้รับความรักไปหมดแล้วล่ะ เธอกำลังคิดอะไรอยู่หรอ วูฟ โอ้เธอกำลังลองลุคใหม่ๆสำหรับเซลฟี่ ว้าว เธอจริงจังมากเลยอะวูฟ ดูสิ บีสกำลังวาดรูป โอ้เธอก็กำลังวาดอะไรอยู่หรอ วูฟ ฉันคิดว่าสาวๆไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ ว้าว บีสเป็นศิลปินตัวจริง คิดว่าจะทำยังไงต่ออยู่หรอ วูฟ ว้าว ยอดไปเลย เธอเต้นเก่งกว่าใครๆเลยล่ะ เธอแน่ใจนะว่าไก่จะทำให้สาวๆประทับใจอ่ะ โอ้ไม่ ไก่วิ่งไล่พวกเขาแล้ว เอาเลยวูฟ โชว์ให้พวกเขาเห็นเลย เย้ ในที่สุดเธอก็ทำให้พวกเขาประทับใจ โอ้ไม่ ไม่มีขวดน้ำดื่มเลย เธอจะทำอะไรนะบีส ดูเหมือนมีบางคนกำลังโมโหหิวอยู่นะ เธอจะแบ่งให้เจ้าหญิงนิทราสักชิ้น หรือจะเก็บไว้กินคนเดียวหมดเลยก็ได้ นี่เป็นเวลาของเธอ เอา Pop It ไปอย่ามองกลับหลัง โอ้โอ ฉันคิดว่าเธอควรวาง Pop It ไว้ และขอโทษเขานะ หรือไม่ก็วิ่ง นี่มันวุ่นวายสุดๆ ดูเหมือนสุดท้ายแล้วบีสจะไม่ได้ฟังคำแนะนำของใครเลย วันคริสต์มาสมาถึงแล้ว ทุกอย่างเตรียมไว้แล้วสำหรับค่ำคืนพิเศษนี้ พร้อมเปิดกล่องของขวัญคริสต์มาสแล้วหรือยัง โอ้ไม่ ของขวัญทั้งหมดหายไปแล้ว ต้องมีบางคนขโมยไปแน่ๆแล้วพวกเธอจะทำยังไงต่อไปอะ ไอเดียเจ๋งบีสโทรเรียกตำรวจมาแล้วไขปริศนานี้กันเถอะ เธอคิดว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ในห้องนี้งั้นหรอ ดูเหมือนว่าราชินีหิมะจะเจอเบาะแสแล้วล่ะ วูฟคือโจรขโมยของขวัญงั้นหรอ ไปหาหลักฐานที่ห้องวูฟกันเถอะ ว้าววูฟห้องของเธอสะอาดเป็นระเบียบมากเลยอะ ห้องเนี้ยดูสะอาดเกินไปนะ ราชินีหิมะเจอเบาะแสเพิ่มแล้ว เธอกำลังพยายามจะซ่อนอะไรน่ะวูฟ ว้าว นี่มันจดหมายรักนี่ เขียนถึงราชินีหิมะ บีสพูดถูกแล้ว การสืบสวนยังคงต้องดำเนินต่อไปนะ วูฟเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วใครทำล่ะ ว้าว เท้าของบีสคล้ายกับของวูฟมากเลยอะ อะไรกันบีส ทำไมเธอดูกังวลจัง นั่นดูเหมือนของขวัญกองใหญ่เลย โอ้ไม่ ได้เวลากลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ไปที่ห้องนั่งเล่นกันเถอะ ผู้ต้องสงสัยอยู่ในห้อง คิดสิ ราชินีหิมะ คิด เฮ้ย ระวังสิ ฉันแน่ใจว่าเคยเห็นรองเท้าใส่ในบ้านแบบนี้ที่ไหนเมื่อก่อน โอ้ไม่ รอยเท้าสัตว์เป็นของราพันเซล นี่คือผลของการที่เธอขโมยของขวัญเพื่อนๆในวันคริสต์มาส พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆ เอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลา แดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆ สงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย หมากฝรั่งน่าอร่อย ว้าว เจ้าชาย เธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงๆ พร้อมนะ ลูกโป่งลูกใหญ่กำลังมา ตั้งสมาธิหน่อย เธอเกือบทำได้แล้ว เก่งมาก ซินเดอเรลล่า เคี้ยวทีเดียว4 ลูกเลยเหรอ นั่นมันโกงนะ เจ้าชาย หยุด ไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆ โอ้ ไม่ เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมากฝรั่งนะ เจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตราย ใจเย็นนะเจ้าชาย อย่าขยับนะ โอ้โอ เจ๋ง เบาะลูกโป่งหมากฝรั่ง โอ้ไม่ เจ้าผึ้งน้อย อย่านะ ฮึบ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  เล่นตั้งเตสนุกจัง ใช่ไหมซินเดอเรลล่า ตาเธอแล้วเจ้าหญิงนิทรา ไกลจังเลย ลุยเลย เธอทำได้ ออโรรา เธอเหนื่อยแล้วหรอ เธอต้องออกกำลังกายแล้วล่ะ ซินเดอเรลล่าจะช่วยเธอเอง เธอแข็งแรงมาก ซินเดอเรลล่า ดีมาก ออโรรา เธอมีความพยายามสุดๆไปเลย เฮ้ย นั่นโกงนี่ สู้ๆนะสาวๆ พวกเธอทำได้ หรือไม่ได้แฮะ ได้เวลาของบททดสอบสุดท้าย วิ่งผ่านสิ่งกีดขวาง ไปเลยออโรรา เธอทำได้ดีมาก เอาเลยด่านสุดท้ายแล้ว ครั้งนี้เธอทำได้แน่นอน เย้ เธอทำได้ ชนะเลิศ อะไรต่อดีซินเดอเรลล่า ก็ดีนะออโรรา หลังออกกำลังกายอย่างหนัก การพักผ่อนสำคัญมาก ฉันว่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เธอว่าไหมซินเดอเรลล่า เธอเป็นอะไรไหม ใช่แล้ว เธอก็ควรได้รับการพักผ่อนเหมือนกัน
Ah.
อย่าส่งเสียงนะ เจ้าหญิงนิทรากำลังนอนหลับอยู่ โอ้ เข้าใจแล้ว เธออยากให้เขาตื่นมาเล่นด้วยใช่ไหม ไอเดียเจ๋ง เธอต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆ เอ้ยนั่นมันไม่มากไปหน่อยเหรอ ฉันคิดว่าเธอต้องใช้อะไรที่มันเสียงดังกว่านี้นะ คิดสิอลิส อะไรจะปลุกเธอได้ ว้าว กลองนั้นใหญ่สุดๆ เธอเป็นมือกลองที่เก่งมากอลิส เธอขยับแล้ว อย่าหยุดตีต่อไป ไม่มีอะไรที่จะปลุกเจ้าหญิงนิทราได้เลยอะ ในที่สุด เจ้าหญิงนิทราตื่นแล้ว นั่นอะไรน่ะ ไม่มีทางอ่ะ โอ้อลิสนอนหลับอย่างมีความสุข